เรื่องไส้เปลี่ยนขึ้นมาสับขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวเอาเลยลูกเรื่องไส้ชวนแล้วทะเลาะแล้วหายแล้วตอนแล้วลอกแล้วหนีไปหนีไปหนีไปเทพอไส้สีหนีอย่างเดียวตายจะตายแล้วตายจะจะขาดแล้วลูกสั่งลูกโซ่คอหนีหนีลูกลูกเรื่องซ้าย
เอาลุงเรื่องไทยก็ไม่ยับยับเดินขอเริ่มสั่งกว้างยาวสาวลุงว่าไงเทพไทยเทพไทยพี่น้องทั้งตาพอตอนนี้สบายบ้านบ้านสบายบ้านบ้านอัดขึ้นไปอัดขึ้นไปลุงเรื่องไทยก็ขยับขยับเก็บแรงไว้รอบหน้าแล้วก็เทพไทย
ตุ้นอยู่ใส่ลักไซปู้ลักไซพี่น้อง
เขาเส้น
จักไผเข่าก่อนไผเข่าก่อน สบายดีพี่น้อง
รอประกาศผลอย่างเป็นทางการที่จุดตัดสินครับระหว่างรุ่งเรืองชัยแล้วก็
เจ็ดแปดปีแล้วพี่น้องบริมานะ งานนี้มานะคะพี่น้องค่ะ
พรชัยนะครับ
แต่สาร
เข้าเป็นเข้าอันเขาลักไซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาต่อไปนะแม่
พี่น้องค่ะเทพพรไซเขาก่อนบอก
ร่างเราขวัญเมียเจ้าของ
เออ
เพื่อพันออก
มันไซคือกันพี่น้องเอ้ย
ต่อต่อไป
เขา
มาร่องน้ำสองก็คือนั่งสาวชวีวัน ฝาหมอนี่แตกไปแล้วสิบสี่คูพาพระเขาหนูไปหกหน่วยหมู่บ้านนี่เออพี่น้องทั้งพุงน่าดี อาหารการกินเพิ่นมือนี่ไปซ่องมาแล้วบางยานี่แกงหมักฟักใส่ไก่แม่ม่านเอาว่าไทยลูกเลือกกิน
แกงหมักผักใส่ไก่แม่มาน
ก็ไก่แม่ม่านไก่หยังไก่แม่ฟักมันเสียบ
อ่า
มีหมองเดียวนี่หมองไม้นะ
เฮ้ย มันสีมันมันได้ได้ได้เออไก่แม่ฟัก
มันเลย
เสียวลองกองอะไรมาให้ไม่ใช่ควรนะเฮ้ย
เขาไม่
เขาดอเขาเขาดอได้
อ่า
โอ้เป็นนักร้องเรื่องผู้อวยแห้งไอ้ดอก
อ่า
ซื้อผลไม้พี่น้อง
เอามาดูครับเรือ
หนีหลวงพ่อพันล้านแล้วจ้า เอาแล้วแผงสีสร้างปาฏิหาริย์ร่องหนาวฝั่งแผงสีเบียดขึ้นมาหลวงพ่อช็อตหรือเปล่าไม่ทราบยังไง
งามอยู่ ผ้ามันใส่สบายเนาะ
ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างวิ่งต่างคนถอยใส่เกียร์ร้อยปล่อยเกียร์พันสับสับขึ้นมาอย่างแรงจะแสงจะไปแล้วตามแผงสีจากมาผ่านบอกว่าใส่เกียร์ร้อยปล่อยเกียร์พันหลวงพ่อยังนิ่งอยู่พอนิ่งอยู่นิ่งอยู่แผงสีจะไปแล้วเว้ยไปแล้ววะ
ตอนนี้เนาะมันจังเรียบดีเนาะเออเรียบเรียบ ได้เลย เดี๋ยว ทางหลังมันหนาสู
ร้อยห้าสิบเมตรแผงสีว่าไงเอาแผงสีเคาะแล้วพูดแล้วจะบินแล้วจะบินแล้วตายจะตายแล้วแผงสีนิดเดียวนิดเดียวแผงสีโชว์แล้วแผงสีโชว์แล้ว
ทางหลังมันทำไมมันโชว์อ่ะ ไม่บริดุงเลย
เอาแผนสีโชว์แล้วเริ่มนี้นะครับว่าไงหลวงพ่อหลวงพ่อโอ้
เอาตัวไหนเด็กๆเสือไม่ตรงงามพี่น้อง
ทาเนโยมทาเนโยม
กระป๋องกระโปรงอะนะนางนี่นี่น้องกระโปรงนี่ไพ่
เอาเข้าไปครับระหว่างเรือทั้งสองลำนางแผนสีแล้วก็
กระโปรงนะไพ่ มีแต่ขนมขนมพี่เด้ อ่าที่ไหนนี่เป็นแต่แซ่บบริขนมมันนี่นะพี่น้อง กะละแม เออกินบอกกะละแมกะละแมทุเรียน ป้า หมอแกงบ่นี่นะ หมอแกงถั่ว ป้ามามุมนี่มีแต่อาหารการกินแต่ขนม สิซื้อยังมาให้วันใหม่ อืมซื้อเมื่อพอดีแตกเบิด หมูไปปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้ออะไรไม่ได้หมูไปปลา อ่าของกินลายอะไรพี่น้องเอ้ย ยังอ่ะนะ เกาลัด
เอาละ จิ้มได้
อืม
กินจะบอกพวกวัดน่ะ ไปยืนกินเล่น
ซื้อฮอทดอกลูกชิ้นนะเมือเนาะ อ่าพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศโมมาหารพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อึดแต่แนวกินเนาะ
โอ้ บ่ได้ซื้อบ่
ขนมมันนะขนมปลาบินก็บ่มีว่ะ
เออมีมีตอนเขามาคือเห็นอยู่อ่ะ
อยากขนมบาบิน
สิซื้อหยังเมื่อกิน
เอองานนี่มันมีปิ้งปลาหมึกใหม่หาบาทเลยเนาะ
อันนี้ แม่จะบอกสิบบาท
ก็บ่ได้มีได้ไหม
เออ อ่าน่องไก่ น่องไก่ ปาดมุมยำได้เนี่ยเฮ้ย มุมยำยำ เกาลัด
ต่อไปนะครับเราจะทำการแข่งขันเรือ เที่ยว
โอ้ยแล้วขัวเกาลัด
เที่ยวที่สิบเจ็ดมีเรือ
อ่าพี่น้อง
สี่เล่มสี่ลำ โอ้ย
ปลาหมึกไม่สิบบาท
ใจหนักพายแค่สองสามหนึ่งสอง
ขนมโคก
เทศโกเทศโกแล้วไปกันสีลำ
คนก็หลายอยู่พี่น้อง
ที่ขอ หาสี่ลำไปที่ขอ
อันนั้นแหละ
รองเท้า
เล็กน้อย
เออบอบอบอ
สมองก็เริ่มน้อยไปแล้วเขาเลย เออ ประเภทขอก่อนเรือสามสิบห้าใบพายประเภทขอจะชิงก่อนในเที่ยวที่สิบเจ็ดเที่ยวที่สิบแปดก็ชิงขอชายใหญ่สามห้าสิบห้า
อ่า อ่า
ซื้อร้านอื่นเฮ้ย
แล้วก็เที่ยวที่สิบเก้าชิงคอชายเล็ก
ซื้อบนอื่น
อ่า
เที่ยวที่ที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ชิงคอชายใหญ่ห้าสิบห้า
ชายใหญ่ เอา
ซื้ออะไรเจ๊
บัดนี้เฮาสีเหลือเรืออยู่สี่เที่ยว
ซื้อ ป้าสี่ลำของพี่น้อง โอ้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  ว้าพี่น้องบรรยากาศม่วนแห้งพี่น้องเอ้ยปีนี้ค่ะ ว้าสี่ลำเลย จังลำได้สีขาวก่อน ผูกควาดควาดป้าพี่น้อง เขาลากไส้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าดิไงกุ้มกุ้ม <laughs> ไงกุ้มกุ้ม เมื่อแล้วนี่อันดับหนึ่งพี่น้องเก่งเก่งเก่งอ้าที่ เรือจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย อันดับสองนั่นแม่นเรือจากฝั่งลาวเฮาแม่นบ่ ซื้อเรืออะไรนาง
ขวัญตระกูลนาวา
ว้าซื้อเรือกับสะบัด โคตรโพ ตอนนี้ก็กำลังพากันหลั่งไหลเมื่อ เออ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเมื่อพี่น้องจ๋าคนก็ได้ แล้วเวียกแล้วทุละก็อยากเมื่อกันแล้วนี่ ตอนกำลังสิเมื่อ มันก็จะเป็นว้าวุ่นกันหน่อยนะคะพี่น้องค่ะอยากเมื่อก็อยากมาก็ซ้ำกัน
สองมือยังยังบ่แห้ง
<coughs> ป้าผู้ ผู้ผู้ ผู้เก่งเก่ง ผู้เก่งอะไร กำลังพากันเมื่อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเมื่อพอกันอยู่เพื่อนเด้อบัดนี้กระซิวกระสิได้ เมื่ออะไรๆถ่าแต่เฮือมาพี่น้องจ้าโอเคพี่น้องสำหรับ คลิปการแข่งขันเรือยาว <coughs> อำเภอชานุมานนะคะก็ได้จบลงเพียงซ้ำนี้แหละพี่น้องจ้าสจิวกสิได้กลับแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สจิวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องบ๊ายบายเด้อ